สวัสดีครับคุณผู้ชมครับใครๆก็เข้าครัวกลับมาแล้วครับเมนูดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมรื้อตู้เย็นนะฮะเจอแผ่นเกี๊ยวอยู่นะครับก็เลยอยากจะทำเมนูที่ใช้แผ่นเกี๊ยวเอามาประยุกต์นะครับผมก็ให้มันออกแนวกระเดียดไปทางฝรั่งนิดนึงนะครับวันนี้ผมจะทำ คาเนลโลนี่นะครับ ไส้ข้างในเป็นผักที่เหลือจากตู้เย็นนะครับผมจะเรียกมันว่าอะไรเดีย คาเนลโลนี่ผักเหลืออบชีสแล้วกัน <laughs> นะครับผมส่วนผสมตามนี้เลยคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับ ผักเหลือๆที่ผมเจอในตู้เย็นนะฮะนี่ทั้งเจ้าพวกนี้ทั้งหลายนะฮะผมเจอ มันเป็นคล้ายๆผักกวางตุ้งอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่ต้องสนใจคุณผู้ชมโจทย์ของเราคือผักเหลือคุณผู้ชมก็เอามาหั่นแล้วกันนะผมมีผักเหลือ2อย่างนะครับที่มันดูเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยอันนี้รู้สึกจะเป็น radicchio มันเหี่ยวมากแล้วครับเอาไปทานเป็นสลัดก็ไม่ค่อย work เราเอามาซอยแล้วเอามาผัดเป็นไส้ดีกว่านะครับเจ้านี่หอมแดงครับหอมแดงสับนะครับอันนี้ไม่ละเอียดมากหยาบๆมี nutmeg ครับ nutmeg คืออะไร nutmeg คือลูกจันเทศนะครับป่นนะครับนี่คือซอสมะเขือเทศนะครับเจ้านี่คือเบชาเมลนะครับเบชาเมลคืออะไรเบชาเมลคืออะไรไปดูได้ในเมนูลาซานญ่านะครับเคยทำให้ดูแล้วนะครับ foodtravel.tv กดเข้าไปดูเลยคุณผู้ชมอธิบายนิดนึงแล้วกันเบชาเมลมันก็คือเหมือนกับเป็น ไส้ที่เป็นครีมครีมมันเหมาะมากเวลาเราไปอบชีสไอ้เจ้าเนี่ยเวลาโดนความร้อนในเตาอบมันจะแบบ นุ่มๆเหนียวๆหนึบๆนะฮะเป็นรสสัมผัสที่ เคี้ยวหนึบเคี้ยวอร่อยนะครับอร่อยดี นี่คือยอดผักสลัดนะฮะเอามาแต่งก็เจอในตู้เย็นเหมือนกันนะไอ้พวกนี้เวลาจะใช้ให้มันดูดีนะแช่น้ำไว้คุณผู้ชมไม่งั้นแป๊บเดียวมันหงอยแล้วนะครับตรงกลางนี้นะครับแผ่นเกี๊ยวครับผมเจ้านี้ก็เช่นกันคุณผู้ชมแผ่นเกี๊ยวนะครับถ้าคุณผู้ชมจะใช้นะ เอาออกมาแต่พอประมาณนะคุณผู้ชมเอาออกมาทีละเยอะๆมันโดนอากาศมันจะเริ่มแห้งอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ไม่เป็นไรเราเอาออกมาโชว์อันนี้ผมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนะครับนี่คือพริกดอง เหลือๆอยู่ในตู้เย็นเช่นกันนะครับส่วนเจ้านี่ พาร์เมซานชีสนะครับผมก็เนี่ยแหละอบชีสมันก็ต้องมีชีสนะเท่านี้เองคุณผู้ชมมาเริ่มผัดไส้กันเลย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมตั้งกระทะให้ร้อนจัดนะครับลงน้ำมันมะกอกลงไปเลยครับเราจะมาจัดการกับ ผักเหลือๆของเรานะฮะ อันนี้เมนูนี้เจ๋งมากคุณผู้ชมผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะไม่ว่าจะอยู่คอนโดนะครับหรือว่าอยู่ ต่างประเทศที่ข้าวของเครื่องใช้ไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับเอามาโมเอา ลงหอมแดงไปนิดนึง ผัดให้นิ่มระวังไหม้นะคุณผู้ชม อย่างน้องๆที่เรียนอยู่ต่างประเทศนะอยู่แบบในดอมหอพักไม่ค่อยจะมีอะไรให้เก็บอะไรเท่าไหร่เนี่ยรื้อตู้เย็นมาทำอย่างเงี้ยอร่อยดีคุณผู้ชม โอเค เสร็จแล้ว ผมจะลงไม่หมดนะเผื่อไว้นะ ลงผักไปเลย อันนี้เคาะลงไปเลยแล้วกัน เหมือนจะเยอะนะคุณผู้ชมแต่พอผัดไปผัดมาแล้วมันจะเหลืออยู่แค่ยุ่มเดียวเองไม่เยอะเท่าไหร่หรอก นะครับ จะโรยเกลือลงไปนิดนึงนะฮะเพื่อให้เขา คายน้ำออกมาแล้วมันก็จะทำให้เราผัดได้เร็วด้วยเห็นไหมแป๊บเดียวพอโรยเกลือลงไปปุ๊บมันจะแบบ มันจะดูช้ำเร็วขึ้นนะครับ เมนูนี้พอทำเสร็จแล้วคุณผู้ชมจะไม่เชื่อเลยว่ามันมาจากของเหลือในตู้เย็นนะ เนี่ยแหละคุณผู้ชมเอาไว้เซอร์ไพรส์เพื่อนนะน้องๆเวลาแบบจะทำปาร์ตี้ที่บ้านอะไรเงี้ย ง่ายจะตายไม่เปลืองของด้วย ผมจะเอาปรุงให้รสก็ค่อนข้างจัดนิดหนึ่งเพราะมันเป็นไส้คุณผู้ชมเสร็จแล้วคุณผู้ชม ไว้พักในตู้เย็นครับ เอาไปพักในตู้เย็น นะครับให้เขาเย็นลงนิดนึงนะครับ นานแค่ไหนก็ไม่รู้อะเอาแค่ ให้เขาเย็นลงแล้วเดี๋ยวเราจะมาม้วนทำคาเนโลนี่กัน มาคุณผู้ชมตอนนี้ไส้ของเราเย็นตัวลงแล้วนะครับเอามา ม้วนกันเลยคุณผู้ชมไม่ต้องลงเยอะมาก นี่ประมาณแค่นี้พอ คุณผู้ชมก็ม้วนไปเลยครับ บีบม้วนไปก็บีบไปมันจะได้แบบ แน่นๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องให้มันแน่นเปรี้ยมากนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ ตัวคาเนโลนี่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเอามาจัดการอบชีสกันนะครับผมจะ ลงซอสมะเขือเทศไปข้างใต้ มีรสชาติเป็นชั้นๆไป นะครับแล้วผมจะลง คาเนโลนี่ของเราไปเลย เรียกซะเท่นะเกี๊ยวพันผักนี่แหละ <laughs> นะครับ ยัดลงไป นะครับผม ซอสมะเขือเทศอีกปื้ดนึง ทีนี้ผมจะใส่ไอ้พริกดองลงไปด้วยนะครับให้มันมีรสชาติ ชั้นเป็นชั้นๆแล้วทีนี้นะไอ้ตัว หนึบๆคือตัวนี้ครับเบชาเมล นี่โดนอากาศนานมันก็จะ เซ็ตตัวนิดนึงคุณผู้ชมมาคนๆเขาหน่อย เห็นไหมเขาจะเหนียวเวลาอบนะคุณผู้ชมโอ้โหเคี้ยวมันมาก เกินห้ามใจ นี่เราทำเป็นแบบโฮมเมดคุณผู้ชมไม่ต้องเนียบมาก ปืดลงมา เดี๋ยวถึงเวลามันโดนความร้อนมันจะ spread ออกไปเองนะครับ spread คือ แผ่ออกไปด้วยความร้อนของเขานะ ฟึบเขาให้ ซ่อนไว้อีกชั้นหนึ่ง อย่างนี้ นะครับ เกลือเทศหน่อย ง่ายๆ เบชเมลอีก ต้องเยอะครับ ผมขี้เกียจปาดให้มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มันแผ่ออกไปเองดีกว่าหรือถ้าไม่แผ่ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเพราะว่า พระเอกของเราคือเจ้านี่ครับ ชีสคุณผู้ชม ขูดลงไปเลยหนักๆ โอเค เอามันออกมาให้หมด โอเคครับ เรียบร้อยคุณผู้ชม180 องศานะครับอบจนกว่ามันจะละลาย จนกว่าคุณผู้ชมจะหนำใจ นะครับ test ทดสอบ พอหน้า มันเป็นสีน้ำตาลทองแล้วเดี๋ยวเราออกมาดูกัน โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้น่าจะได้เวลาแล้วผมได้กลิ่นหอมๆของชีสแล้วนะพอออกมาจัดเลยคุณผู้ชม ว้าว Look at this คุณผู้ชมดูสวย สีสันน่ารับประทานมากเดี๋ยวผมขอแก้นิดนึงคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมลืมไป เบชาเมลที่ทีแรกผมบอกว่าเดี๋ยวมัน spread ออกไปเองไม่จริงครับขอโทษทีมันไม่ใช่ครีม <laughs> ผมเข้าใจว่ามันเป็นครีมซอส เบชาเมลน้ำเนื้อมันจะเหนียวดังนั้นมันก็จะเป็นกระจุกตัวอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะหยุ่นหยุ่นของมันอย่างนี้นะครับก็ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เขาเกลี่ยเท่ากันคุณผู้ชมต้องเกลี่ยก่อนอบนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ซีเรียสเพราะว่ามันเป็น homemade แล้วก็ เราก็จ้วงกินอร่อยๆอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าในขั้นของการทำ present สวยๆหรือว่าจะทำขายก็ เกลี่ยให้มันเท่าๆกันหน่อยละกันนะครับ ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ก็ แต่งครับผมจะโรย หอมแดงข้างบนหน่อยนะครับ เสริมกลิ่นความร้อนมันจะยิ่งไปขับกลิ่นหอมแดง ขึ้นมานะครับ ตกแต่ง อย่างที่คุณผู้ชมพอใจนะฮะใส่เข้าไป ตุบตับตุบตับมาให้ โอเคเสร็จคุณผู้ชมแค่นี้เองอย่าลืมนะครับ foodtravel.tv มีเมนูดีๆรอคุณผู้ชมอยู่เพียบเลยนะครับทำง่ายอร่อยเอง สบายกระเป๋าด้วยคุณผู้ชมคงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันนะจ๊ะ